สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรากันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมจะมีควันหลงจากศึกฟุตบอลเจลีกมาเก็บตกให้ได้ฟังกัน กับเกมเจลีกที่ได้รับความสนใจจากแฟนฟุตบอลชาวไทยหลายๆคนในวันนี้ที่คอนซาโดเลซัปโปโรเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของนาโกย่าโดยที่มีชื่อของสุภโชคสารชาติอยู่บนม้านั่งสำรองเป็นครั้งแรก แต่อย่างไรก็ตามเจ้าเช็คของเราก็ยังไม่ได้รับโอกาสให้ได้ลงสนามในเกมนี้แต่อย่างใดแม้ว่าตัวรุกหลายๆคนของทีมทั้งตัวจริงและตัวสำรองจะทำผลงานกันได้ไม่ดีนักโดยที่เกมนี้จบลงที่การเสมอกัน2-2 ในแบบที่ทีมเจ้าบ้านเอาตัวรอดมาได้จากความพ่ายแพ้อย่างหวุดหวิดจากประตูตีเสมอในช่วงทดเวลาบาดเจ็บแต่อย่างไรก็ตามถึงแม้ว่าซัปโปโรจะไม่ปราชัยในเกมนี้แต่นี่ก็ถือว่าเป็นแมตช์ที่5ติดต่อกันเข้าให้แล้วที่พวกเขาไม่รู้จักกับชัยชนะหรือว่าพูดอีกอย่างหนึ่งว่าพวกเขาชนะใครไม่ได้เลยตลอดเดือนกรกฎาคมที่ได้ผ่านพ้นไปแถมมีคะแนนที่ห่างโซนตกชั้นเพียงแค่3แต้มเท่านั้น ซึ่งจากผลงานที่ออกมาแบบนี้ก็ได้ทำให้อดีตนักเตะเก่าของสโมสรอย่างเจโบทรอยได้ออกมาโพสต์ข้อความวิพากษ์วิจารณ์แท็กติกในการเล่นของทีมซัปโปโรอย่างดุเดือดโดยเขาได้ทวีตข้อความประมาณว่านี่มันยอมรับไม่ได้ถ้ามันไม่มีการตัดสินใจอะไรเลยจากสโมสรที่ผมรักก็คาดหวังอะไรได้เหมือนเดิมอย่างนี้ได้อีกต่อไปในฤดูกาลนี้ ทุกๆคำที่ผมเคยพูดที่ซัปโปโรจนกระทั่งผมย้ายออกมามันถูกต้อง 100% ผมเบื่อกับแท็กติกไดโนเสาร์ที่พวกเขาไม่เคยที่จะเปลี่ยนแปลง ซึ่งการออกมาโพสต์ของเขาแบบนี้ก็แน่นอนว่าทุกคนก็ได้เข้าใจตรงกันครับว่าเป็นการตำหนิแท็กติกการเล่นของโค้ชมิชาและเหมือนเป็นการชี้นำด้วยว่าควรที่จะมีการเปลี่ยนแปลงในตำแหน่งเฮดโค้ชซึ่งตรงนี้แฟนบอลซัปโปโรเขาได้รับฟังแล้วจะมีมุมมองต่อเรื่องนี้กันอย่างไรบ้างเดี๋ยวเราลองไปฟังกันดูเลยครับ โดยแฟนบอลคนแรกได้มาเปิดประเด็นในเรื่องนี้ว่าเจได้มีการทวีตด้วยความโกรธของเขาเกี่ยวกับเกมในวันนี้ว่าเป็นแท็กติกที่แย่เจควรที่จะกลับมาไหมส่วนคนต่อมาก็ได้มากล่าวถึงเรื่องนี้ว่าเขาได้วิพากษ์วิจารณ์มิชามันสำคัญที่เราจะเล่นฟุตบอลกันได้ดีแต่สิ่งที่มันสำคัญที่สุดในฟุตบอลนั่นคือชัยชนะนั่นมันจึงถูกต้องแล้วซึ่งคนต่อมาก็ได้กล่าวเพิ่มเติมถึงเรื่องนี้ไปอีกด้วยว่าฉันคิดว่ามัน make sense ที่เจพูดแบบนั้นมิชาไม่ได้เล่นฟุตบอลที่นำไปสู่ชัยชนะ ในขณะที่คนต่อมาก็ได้กล่าวเสริมไปอีกด้วยว่ามันไม่ใช่เพียงแค่เจมันดูเหมือนว่ามีผู้เล่นคนอื่นๆที่ก็มีความคิดแบบนี้ส่วนคนต่อมานี่ได้มาบ่นถึงเกมที่เสมอกับนาโกย่าในแมตช์นี้ว่ามันเป็นเกมที่ไม่มีอะไรที่เพิ่มขึ้นมาเลยเร่งรีบแล้วก็เปลี่ยนแปลงซะเถอะซัปโปโร ซึ่งคนต่อมาก็ได้มาแสดงมุมมองต่อไปว่าเวลาของมิชานั้นมันได้หมดแล้วล่ะแต่ในทางเทคนิคเนี่ยมันจบตั้งแต่5ปีก่อนแล้วแต่จากตรงนี้คนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์แย้งถึงเรื่องนี้ไว้นิดนึงว่าถ้าขุมกำลังผู้เล่นของเรานั้นบอบบางและก็มีหลายคนที่ไม่สามารถลงสนามได้มันก็ไม่มีสิ่งใดเลยนะที่เราจะทำเกี่ยวกับมันได้มันเป็นความผิดพลาดที่จะกล่าวโทษมิชา แต่จากตรงนี้คนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์ต่อไปว่า ผมสงสัยว่าผู้คนที่สนับสนุนมิชาเนี่ยจะมีแรงจูงใจในการปลดมิชาหรือไม่ ถ้าเราต้องถูกลดชั้นไปเจลีก 2 ไม่ว่ามันจะดีหรือว่าแย่ลง ผมเองคิดว่าทางเดียวที่จะเปลี่ยนแปลงซัปโปโรในวันนี้ได้ ก็คือการเปลี่ยนแปลงมิชา ฟุตบอลเกมรุกมันไม่ใช่ฟุตบอลของมิชา ส่วนคนต่อมาก็คอมเมนต์เพิ่มเติมถึงเรื่องนี้ด้วยว่า มันจะน่าจูงใจหรือไม่ถ้าจะกล่าวถึงหนึ่งเหตุผลว่ามิชาเนี่ยเป็นคนที่หัวดื้อเขาเป็นโค้ชที่สามารถทำได้เพียง 4-3-2-1 เท่านั้น ส่วนคนต่อมาก็ได้มองต่อไปว่า ผมคิดว่านี่มันเป็นเพราะว่าโค้ชที่ดื้อรั้นที่ไม่พยายามเปลี่ยนฟุตบอลให้มันเหมาะสมกับความสามารถของผู้เล่น ถึงแม้ว่าเขาจะมีการเปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่น ส่วนคอมเมนต์ต่อมานี่ก็มองว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องของแท็กติก แต่การเคลื่อนที่ของผู้เล่นมันก็แย่ด้วย มันโดน research แล้วจากแต่ละทีม ดังนั้นฉันจึงคิดว่ามันจำเป็นที่จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของแท็กติกในปัจจุบัน เพราะมันไม่ได้เจ๋งเหมือนกับตอนที่มิชามาในปีแรก ซึ่งคนต่อมาก็ได้แสดงความคิดเห็นถึงเรื่องนี้ต่อไปว่า ฉันไม่แน่ใจว่าการจากไปของโยมาดะเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่หรือไม่ ในช่วงเวลาที่ซัปโปโรสามารถทำผลงานได้ดีนั้น ฉันมองว่ามันเป็นเพราะกลยุทธ์การเล่นเกมรุกของมิชาที่มันผสมผสานกันกับการตระหนักรู้ในการป้องกันของโยมาดะ ซึ่งคนต่อมาก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมในเชิงตัดพ้อถึงเกมรับของทีมว่า ผมอยากที่จะร้องไห้เมื่อได้เห็นผลต่างประตูของเรา ติดลบถึงลบ 18 ลูก มันอันตราย ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มากล่าวไปถึงแท็กติกการเล่นเกมรับของโค้ชมิชาไปอีกว่า เมื่อ 2 ปีก่อน เขาพยายามใช้การเล่นเกมรับด้วยการป้องกัน1ต่อ1แบบ full court มุ่งหวังให้มันเป็นสไตล์ของซัปโปโร แต่พวกเขาไม่ได้เลือกผู้เล่นที่มันตรงกับแท็กติก ฉันรู้ว่าคุณไม่มีงบประมาณกันมากมาย แต่มันก็จะเหมือนกับการทุ่มเงินทิ้ง ถ้าคุณจะขี้เหนียวกับเรื่องเงิน และนำเข้าแต่ผู้เล่นราคาถูก ส่วนคนต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์แสดงความต้องการว่า ฉันขอใครสักคนที่สามารถมาแทนมิชาได้ ฉันขอเลือกเจ ผู้ที่ดูเหมือนว่ามีแรงจูงใจ ไม่รู้ว่ามันจะโอเคไหม แต่อย่างน้อยฉันต้องการที่จะบอกว่ามิชานี่ควรที่จะมีการเปลี่ยนแปลง เหตุผลก็เพื่อเราสามารถเห็นฟุตบอลในรูปแบบใหม่ ซึ่งคนต่อมาก็ได้กล่าวเพิ่มเติมด้วยว่า ฉันต้องการเจมานั่งแล้วก็กลายเป็นโค้ช แต่จากตรงนี้คนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์ด้วยความข้องใจว่า หลักฐานอะไรที่ทำให้คุณคิดกันว่าเจนั้นดีกว่ามิชา ซึ่งคอมเมนต์ต่อมานี่ก็ได้มากล่าวว่า ในช่วงเวลาที่ระหว่างเป็นผู้เล่น เจนั้นทำไปได้กว่า 100 ประตูตลอดหลายปีในการเล่นเป็นกองหน้า ส่วนมิชานั้นทำได้เพียงแค่ไม่กี่ลูกตลอดอาชีพค้าแข้งของเขา มิชาแค่เพียงโชคดีที่ได้เป็นโค้ชอยู่ในญี่ปุ่น มันใกล้ถึงเวลาที่จะพังแล้ว โดยปกติผู้จัดการทีมควรได้รับการประเมินจากประสบการณ์ในตอนเป็นผู้เล่นด้วย ในจุดนี้มันไม่สงสัยที่เจวิพากษ์วิจารณ์มิชาเลยสำหรับทีมที่ไม่สามารถทำประตูแล้วก็คว้าชัยชนะได้ ซึ่งคนต่อมาก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมด้วยความเชื่อมั่นว่าเจนั้นดีกว่ามิชาอย่างน้อยก็ในตอนนี้แต่จากตรงนี้ก็มีอีกหนึ่งแฟนบอลที่ได้มาแย้งถึงประเด็นนี้ว่าผมไม่คิดว่าเราอยู่ในระดับที่เราจะสามารถพูดเกี่ยวกับสิ่งแย่ๆของมิชานะและการมีผู้เล่นอย่างมิลานเป็นตัวเลือกแรกมันก็เป็นไปไม่ได้ซึ่งคนต่อมาก็ได้มากล่าวเสริมถึงตัวรุกของทีมรายนี้ไปอีกว่าผมอาจจะพูดแรงเกินไปนะแต่พูดตรงๆว่าผมไม่ต้องการที่จะได้เห็นมิลานและก็โดโดอีกต่อไปแล้ว ส่วนคนต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์เพิ่มเติมด้วยความกังวลและก็สงสัยแล้วว่า ในตอนนี้ฉันอยากจะทราบอัตราต่อรองในการตกชั้นของทีมเราแล้วหลังจากที่ไม่ชนะใครเลยแม้แต่เกมเดียวในเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา ซึ่งคนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์เพิ่มเติมด้วยการประชดประชันผลงานของทีมไปอีกว่า นี่มันเป็นการพัฒนาที่เราขยับมาเข้าใกล้เคียงการตกชั้นอีกหนึ่งก้าวแล้วแต่จากตรงนี้คนต่อมาก็ได้มาแสดงมุมมองเรื่องการตกชั้นนี้ว่าถ้ากุนฮีนั้นกลายเป็นแบบเจโบทอยในปี 2017 ได้และสุภโชคสารชาติกลายเป็นได้อย่างชนะทีมของเราก็จะสามารถอยู่รอดได้ ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้แสดงมุมมองถึงเกมกับนาโกย่านี้ว่าในเกมวันนี้เราก็ทำกันได้ดีที่สุดแล้วเมื่อขาดทากามิเนะและก็ไดฮาชิ เราไม่ชนะแต่ฉันยินดีที่เราได้1แต้มที่มีค่าฉันต้องการได้เห็นสุภโชคเร็วๆนี้ซึ่งคนต่อมาก็ได้มากล่าวต่อไปถึงผลงานของทีมที่ไม่ค่อยดีในช่วงนี้ว่ามาคิดกันในแง่บวกกันเถอะวันนี้มันจะเพิ่มโอกาสในความเป็นไปได้ที่เราจะได้เห็นเช็ค ในขณะที่คนต่อมาที่เป็นคอมเมนต์สุดท้ายเนี่ยก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมถึงนักเตะไทยของเราด้วยการตัดพ้อถึงผลงานของทีมไปอีกด้วยว่า แสดงให้ฉันได้เห็นเช็คเถอะฉันไม่รู้สึกอะไรอีกแล้วในตอนนี้ ครับทั้งหมดนั้นก็เป็นเรื่องราวที่ตกเป็นประเด็นหลังเกมที่ซัปโปโรเปิดบ้านเสมอกับนาโกย่าไปแบบบุดบิด2-2 ที่เป็นเรื่องราวที่ผมได้เก็บมาฝากกันเป็นควันหลงจากศึกเจลีกกันในคลิปนี้โดยเกมนัดต่อไปของทีมดังจากเกาะฮอกไกโดคือการออกไปเยือนโชนันเบลมาเร่ในวันอาทิตย์ที่7สิงหาคมนี้ก็มารอลุ้นกันต่อครับว่าสุภโชคของเราจะได้รับโอกาสจากโค้ชมิชาในเกมนัดถัดไปแล้วหรือยัง แต่สำหรับในคลิปนี้ผมเองก็คงจะต้องขอตัวลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ถ้ามีความบกพร่องในการแปลณตรงจุดใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกลับมาพบกันได้ใหม่อีกครั้งในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ